สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยเพชรยินดีนะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นลูกกรอกเพชรพอหลักบุญพบกับทางด้านธนวัฒน์พุ่มพันธุ์ม่วง ในคู่นี้เคยเสมอกันมานะครับไฟล่าสุดพบกันที่น้ำหนัก 111 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นโรโบคอปบิวเจซีพบกับทางด้านเจ้าพระยาไฟ สิทธิ์สุวิทย์เล็กนะครับพิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้านโนบิตะ แบงค์โรส168นะครับพิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์ และคู่เอกของรายการช่วงนี้ก็จะเป็นเจริญเงินบุญลานามวยไทยพบกับทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทย พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์นะครับ ทางด้านเพชรพันล้านก็มาแทนทางด้านแอดเทวดาต่อสุรัตน์ซึ่งไม่พร้อมครับแจ้งถอนไปผู้จัดเคยนำเอาเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยมาชกกับเจริญเงินเป็นครั้งที่4นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับเมื่อเช้า ลูกกอกเพชรพอหลักบุญมา 112.5 ลดไป 1.5 นะครับส่วนทางด้านธนวัฒน์มา 111.5 ลดไป 0.5 โรโบคอปบิวเจซีมา 111.2 ลดไป 1.2 ส่วนเจ้าพญาไฟมา 111.6 ลดไป 1.6 นะครับ ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยมา 117.5 ลดไป 0.5 แล้วก็ทางด้านโนบิตะ มา 118.3 ลดไป 1.3 นะครับ คู่เอกของรายการเจริญเงินเมื่อเช้ามาพิกัด 130 ปอนด์นะครับเมื่อเช้ามา 124.5 ขาดไป 5.5 นะครับขาดไป 2 กิโลเลยนะครับ ส่วนคู่ชกก็คือเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยมา 131 ปอนด์นะครับลดไปปอนด์หนึ่ง นี่เป็นน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 ลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับเป็นสิ่งที่ดีที่ผมแนะนำ เป็นแหล่งข้อมูลชั้นเยี่ยมนะครับมีข้อมูลราคาเรท ก่อนชก2วัน3วันนะครับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก และก็ราคาต่อรองช่วงมวยชกนะครับท่านจะเห็นได้ด้วยตนเองไม่มีใครหลอกท่านได้ เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนนะครับเราจะ ได้เห็นได้รู้เอง นำมาเปรียบเทียบนำมาเป็นข้อมูลในการพิจารณาหาเงินเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับมวยเสมอไม่กินมวยไล่ลงไม่กินนะครับเมื่อขึ้นคำตัดสินก็มีรางวัลน้ำใจให้กับฝ่ายที่แทงตัวถูกไว้อีก ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หากติดขัด หรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นลูกกอกเพชรพอหลักบุญกับทางด้านธนวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วง คู่นี้เคยเสมอกันมาครับเรทเปิดมาใหม่ๆใครต่อรอง ขณะนี้ไหลไปทางด้านธนวัฒน์19นะครับ เรทเปิดให้ธนวัฒน์ต่อ19นะครับเวลานี้ คู่ที่2โรบคอปบิวเจซีกับเจ้าพระยาไฟนะครับโรบคอปเป็นต่ออยู่ที่74จะไหลไป21แล้วนะครับ โรบคอปเป็นต่อ74ไหลไป21ศิลธรรมกับโนบิตะนะครับศิลธรรมเป็นต่อที่54เจริญเงินนะครับมวยในรายการนะครับวันนี้เป็นต่อเพชรพันล้านในราคา53นะครับเจริญเงินเป็นต่อ53นี่เป็นราคาเรทมวยประจำวันนี้ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นลูกกรอกเพชรพอหลักบุญกับทางด้านธนวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วง ลูกกรอกเพชรเนี่ยซ้อมอยู่ ที่ ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับมวยจากอุบลเข่าในแข็งแกร่งครับตัวเล็กมวยขวาเดินจับเดินตี ครั้งที่แล้วนี่ต้นๆเนี่ยธนวัฒน์ ทำคะแนนฉายนำไปก่อนนะครับ ลูกกอกเพชรมาเดินจับเดินตีคล้องยัดเด้งตีเบียด แล้วก็หมดยกห้ากรรมการก็รวบรวมคะแนนให้ทั้งคู่เสมอกันไป ธนวัฒน์เนี่ยมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมอยู่ที่ ชลบุรี ตัวนี้ ตีนซ้ายหนักแรง หลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมดี หมัดหนักศอกคมโดยเฉพาะลูกศอก ฟันได้หนักได้แรงมากนะครับตีนซ้ายเนียนขยันออกอาวุธ ต้นๆนะครับคู่นี้น่าจะเหมือนเดิม ธนวัฒน์ฝีมือดีกว่านะครับแข้งซ้ายเนียน หมัดหนักศอกคมผมว่าน่าจะไปก่อนนะครับ เข้าแล้วราคาไหลแน่นอนนะครับค่อยตัวบังทุนเอา ลูกกรอกเพชรเนี่ยแข็งแกร่งจะชนะได้ก็คือพลิกล็อกท้ายๆเบียดผ่านท้ายๆแค่นั้นเองนะครับธนวัฒน์เข้าแล้วราคาไหลค่อยตัวบังทุนเอานะครับ ส่วนคู่ที่2รายการนะครับโรบคอปบิวเจซีกับท่านเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็ก โรบคอปเนี่ยซ้อมอยู่กับเสียแขกนะครับค่ายพีเค ตัวนี้กลับมาหายใจไว้ในโอ้โหเขาในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีแข็งแรงมากครับ เจ้าพญาไฟนี่นักชกจากกาฬสินธุ์นะครับ ซ้อมอยู่ที่ ค่ายสมคนการช่าง วันนี้เสียเปรียบครบวงจรนะครับสำหรับเจ้าพญาไฟ ไม่รู้ว่าจะต้านอยู่ไหมนะครับผมมองว่าโรบคอปวันนี้เป็นทีเด็ดในรายการ ให้ไปที่โรบคอปบิวเจซีได้เปรียบครบวงจรครับวันนี้ ส่วนคู่ที่3ครับศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้านโนบิตะแบงค์รถ168นะครับ ศิลธรรมนี่เข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีนะครับมวยจากใต้ตาเนี่ย มาซ้อมอยู่ที่ 101นะครับเป็นมวยเดินเตะขาต่อยหมัดแรงครับพูดน้อยต่อยหนัก เข่าในอยู่ทางด้านศิลธรรม แต่ว่าเตะขาต่อยหมัดแรงกระดูกดีนี่อยู่ทางด้านโนบิตะ เรทเปิดไม้ทางด้านศิลธรรมเป็นต่อนะครับอยู่ที่ 5-4 ลงทุนรองเลยนะครับ รองมาที่โนบิตะเตะขาต่อยหมัดรุนแรงลุ้นนับน็อกได้ ต้นๆเนี่ยน่าจะไปก่อนนะครับลุ้นนับน็อกได้เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอด ศิลธรรมจะชนะก็คงเป็นเข่าในปลายๆรองไปที่โนบิตะ แบงค์โรด168นะครับ คู่เอกของรายการวันนี้นะครับเจริญเงินบุรณามวยไทยกับเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทย เจริญเงินนี่ซ้อมอยู่บุรณามวยไทยนะครับนี่เป็นมวยในรายการนะครับคู่นี้ต่อยมา3ครั้ง เจริญเงินชนะ2เพชรพันล้านชนะ1แต่ว่าไฟที่เจริญเงินชนะนะเพชรพันล้านเป็นต่อขาดนะครับเกือบถึง100 ละบาทนะครับแต่ว่ากรรมการชูสวน หน้าเสือทีมงานของท่านสจ.โต้งประจีนนะครับสนับสนุนเจ้านั่นเจริญเงินอยู่ วันนี้ทั้งคู่ปรับหนักขึ้นมานะครับเจริญเงินเนี่ยซ้อมมาดีคุมน้ำหนักมาแล้วก็มาเจอคู่ชกเพชรพันล้านคู่ปรับเก่า ก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมา130 ปอนด์การฟิตซ้อมดีน้ำหนักธรรมชาติด้วยนะครับวันนี้น้ำหนักปล่อยคู่นี้ก็60 กิโลเท่ากัน เพชรพันล้านวันนี้มาแทนนะครับซ้อมอยู่ที่ใต้ ตีนซ้ายหนักแรงครับเป็นมวยขวาที่ตีนหน้าเนียนตีนซ้ายหนักแรงผมมองว่าสภาพ ร่างกายการเตรียมตัวเป็นรองเยอะ แล้ววันนี้น้ำหนักมาสบายนะครับมาลดอยู่ปอนด์หนึ่ง ผมมองว่าวันนี้ทางด้านเพชรพันล้านต้านยาก ผมให้เป็นทีเด็ดตัวที่2ครับเจริญเงินบุรณามวยไทย สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นเข้าไปที่ธนวัฒน์พุ่มพันธุ์ม่วงเขาแลกตัวบังทุนครับซ้ายเนียนหนักแรงกว่ามีหมัดเม้น ศอกคมกริบต้นๆจะไปก่อน คู่ที่2โรโบคอปบิวเจซีวันนี้ดีกว่าครบวงจรเป็นทีเด็ดในรายการนะครับ คู่ที่3ลงตัวรองไปที่โนบิตะแบงค์รถ168เตะขาต่อยหมัดแรงกระดูกไม่เป็นรองครับต้นลุ้นน้ำนอกได้เกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดน่าลงทุนรองครับและคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่เจริญเงินบุรณามวยไทย สีเสื้อของท่านสจ.ต้งปราจีนการเตรียมตัวดีกว่าวันนี้ทั้งคู่ปรับหนักขึ้นมาพบกันมาแล้ว3ครั้งเจริญเงินชนะ2เพชรพลานชนะ1แต่ว่าวันนี้การเตรียมตัวของเจริญเงินดีกว่า วันนี้ได้เปรียบเยอะครับเป็นทีเด็ดตัวที่2นะครับตัวแรก ทีเด็ดวันนี้ไปที่โรโบคอปบิวเจซีตัวที่2ผมชอบที่เจริญเงินบุรณามวยไทยนะครับ เป็นครับอย่าลืมนะครับมวยทุกวันนี้ต่อยแปลกต่อยตามบท ไม่ปล่อยไปตามไม่ได้ต่อยไปตามธรรมชาติตามฟอร์มนะครับยิ่งเมื่อคืนนี่โอ้โห มวย8คู่นับน็อกหมดนะครับน็อกหมดทั้ง8คู่ ขึ้นมาราคา7 1 8 1 10 1ก็มีนะครับเป็นรายการหนึ่งที่ เปิดศักราชมาปีใหม่นี้เป็นรายการที่ย่ำแย่ที่สุดนะครับที่ผมเคยดูมวยมา ขึ้นมาเป็นต่อแพงแล้วก็ชนะน็อกไปหมดนะครับไม่รู้ว่าประกบมวยยังไงนะครับเมื่อคืน ศิลปะมวยไทย และก็อะไรต่างๆแทบจะ พูดได้ว่าไม่ได้สานต่อ มรดกอันดีงามของประเทศไทยมาเลยนะครับ เป็นรายการหนึ่งที่ออกทะเลเลยนะครับเมื่อคืนนี้ และก็มวยช่วงนี้ อันตรายมากนะครับ ภาวนาว่าแต่ละวันเนี่ยอยากให้มวยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับอยากให้เป็นไปตามธรรมชาติมวยประกบมา มองว่าได้เสียก็น่าจะต่อยได้เสียนะครับ ราคาขึ้นมาตัวหนึ่งต่อไหว้ครูเนี่ยไปตัวหนึ่งแล้วก็ ราคาข้ามมาเสร็จตัวที่ต่อก่อนราคาข้ามไปก็โดนน็อกนะครับผิดแปลกธรรมชาติผมมองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการน่าจะเข้าไปดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับเพื่อรักษาศิลปะวัฒนธรรม สิ่งดีๆของบ้านเมืองเราให้อยู่คงอยู่ต่อไปนะครับผมมองว่านับวันที่จะ ยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆนะครับท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ